ห้ามพลาดเด็ดขาดกับโปรดีๆ YouTube Premium ของแท้ราคาสุดคุ้มเพียงแค่ 79 บาทจาก ANN Shop สมัครแบบง่ายแสนง่ายครับคุณผู้ชมครับ สามารถใช้เมลของตัวเองสมัครได้ ต่ออายุได้ทุกเดือนไม่ต้องกังวลเรื่องขาดช่วง และดูแลตลอดอายุการใช้งาน พร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษนะครับ แค่บอกว่ามาจากช่องเซียนคอมเมนต์รับเพิ่มไปเลยวันใช้งาน 5 วันเต็มๆ หากสนใจก็สมัครง่ายๆครับ แค่สแกนไลน์หรือว่ากดลิงก์ใต้คอมเมนต์แล้วสมัครได้เลย ดูเพลินแบบไม่มีโฆษณารีบๆกันเลยนะครับ โปรดีๆแบบนี้มีจำนวนจำกัด สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาชมไฮไลท์แมตช์แข่งขันคู่ระหว่าง Orlando Valkyries ครับที่เพิ่งจบไปแบบสดๆร้อนๆ มือยังอุ่นอยู่เลยนะครับ เจอกับเวกัสและก็เป็นการเล่นเกมเยือนของออร์แลนโดด้วย ซึ่งเกมนี้พรพรรณได้รับโอกาสเป็นตัวจริง เซตบอลเนียนกริบและก็สามารถพาทีมชนะได้3-1 เซตครับซึ่งมาชมไฮไลท์กันครับ โดยเริ่มจากอเบอร์ครอมบีฟาดจังหวะนี้ แล้วเวกัสยกมาแอนเน่แอนโดราเอาละครับ ดูตัวเซตชัปเตอร์เมลานี่ยกมาให้เขาที่ชาวานครับ ตีจังหวะนี้ โอ้โห ตีบล็อกครับ เป็นแต้มของเวกัสได้เสิร์ฟมาหนักๆ คือตัวเซตเนี่ยเป็นตัวเซตสำรองนะครับที่เปลี่ยนลงมาแทนบอลพันก็เลยเอามาให้ดูครับว่ารูปแบบการเล่นเนี่ยมันแตกต่างกันยังไง ดูจังหวะนี้ลูกเสิร์ฟสวยมากครับแล้วแอนโดราฟาดมาตีออกไปเองครับแอนโดราเนี่ยเคยอยู่กับออร์แลนโดนะครับในช่วงต้นของฤดูกาลก่อนที่จะย้ายมาร่วมกับทีมเวกัสเนี่ยเหมือนจะเป็นตัวสำรอง แล้วพอย้ายทีมมาเนี่ยเป็นตัวหลักตัวจริงทันที มาไปกันต่อครับช็อตนี้ดูครับชาร์เตอร์มานี่เซตมาตีมาจังหวะนี้สุดยอดครับ เป็นเขานี่ชาวานครับ ตีได้สวยๆครับลูกหนักลูกแรงหัวเสาเนี่ยยังใช้งานได้นะครับก็ถือว่าเป็นอาวุธสำคัญและบอลเร็วดูครับ คือจังหวะหลายจังหวะของเวกัสเนี่ย เล่นแบบไม่หนักไม่แรงแต่ได้แต้มนะครับและดูจังหวะนี้ชามาเตอร์ไม่ได้ให้มาอาเบอร์ครอมบีฟาดมายังไม่ได้ครับเลยยกขึ้นมาฟาดคืนครับเวกัสไม่มีใครทันครับ โอ้โหจังหวะนี้ ตัวเซตของเวกัสเนี่ยก็มีกราสชิลเดสนะครับซึ่งเป็นตัวตำนานและดูบอลพันลงมาแล้วครับดูครับ ลงมาก็จ่ายคู่หูให้กับอาเบอร์ครอมบีฟาดลงไปและยกมาบอลเร็วเอายังงัดขึ้นมาได้งัดขึ้นมาอีกแล้วครับจังหวะนี้อันเดอร์มาและยกขึ้นมายกแล้วบอลเร็วไม่คลิกกันครับยัง defense ขึ้นมาได้ครับช็อตนี้เอาแล้วครับเวกัสยกขึ้นมาตีมาจังหวะนี้โอ้โห ลงไปเลยครับได้แต้มไปเลย ดูครับช็อตนี้เอาแล้วครับแม็กเคลลี่ลงมาแล้วฟาดมาบอลเร็วโอ้โหติดบล็อกครับแต่ว่า <laughs> เหมือนจะเล่นต่อแต่เล่นไม่ได้ครับช็อตนี้ แม่ออร์แลนโดยังได้เสิร์ฟอีกครั้งครับเสิร์ฟมาและดูกราชชิวเดสยกมาฟาดจังหวะนี้ยังงันขึ้นมาได้ครับเอาละครับช็อตนี้ว่าไงตีมาแรงๆโอ้ยลงไม่ลงครับเป็นแต้มของเวกัสนะครับเจ้าบ้าน โอ้โหฟาดจังหวะนี้ลงตรงเส้นพอดีเป๊ะเลยครับ แล้วเวกัสก็จะได้เสิร์ฟอีกรอบหนึ่ง ดูครับหมายเลข15 เสิร์ฟมาช็อตนี้รับบอลแรกดีมากบอลพันยกมาแล้วฟาดไม่ได้ครับพรพรรณอีกครั้งหนึ่งยกขึ้นมาอาเบอร์ครอมบีหยดหยอดเป็นแต้มไหมเป็นแต้มให้กับอาเบอร์ครอมบีครับ โอ้โหก็เข้าใจกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับและดูท่าเสิร์ฟของนาตาลีฟอสเตอร์ครับเสิร์ฟมาอุ้ยบอลมุดลงสวยมากแล้วจังหวะนี้ตีโอ้ยดูบอลพัน defense บอลสวยครับแล้วแก้มาครับ เลซี่วันเดอร์ไวท์ยังไม่ได้เลยยกมาหัวเสาฟาดจังหวะนี้ยังไม่ได้เหมือนกันเอา โอ้โหต้องของหวานครับส่งของหวานมาพรพรรณอเบอร์ครอมบีจบเลยครับ โอ้โหเซตนี้สวยงามหลายจังหวะแล้วก็มีความเด็ดขาดและดูลูกเสิร์ฟ นาตาลีฟอสเตอร์ครับ เสิร์ฟช็อตนี้ก็ออกไปแบบเหินเวหาเลยนะ เอาละครับดูครับเวกัสบ้างเวกัสว่าไงเวกัสเสิร์ฟมาพรพรรณไหลหลังไหมพรพรรณให้อเบอร์ครอมบีอีกแล้วครับแล้วก็จบไปเลยครับโอ้โหเซตที่3นะครับเซตนี้เป็น Orlando Valkyries ที่สามารถเอาชนะได้ครับมาดูกันต่อครับตามกันต่อครับเซตที่4ครับแล้วเสิร์ฟมาพลิกเน็ตนิดนึงแล้วงัดโด่งๆขึ้นมาครับ under ตีแก้ของหวานพรพรรณยกขึ้นมาอาเบอร์ครอมบีหยดหยอดไม่ได้ครับเอาโหช็อตนี้ เหมือนไม่เข้าใจกันครับจังหวะเมื่อกี้ เอาดูกันต่อครับช็อตนี้ดูบอลพันยก under แล้วอาเบอร์ครอมบีตียังไม่ได้ครับแล้วงัดโด่งๆขึ้นมาแล้วตีคืนจังหวะนี้เลซี่วันเดอร์ไวท์ defense สวยบอลพันยกขึ้นมาคราวนี้ชาวานตีมาจังหวะนี้ defense ขึ้นมาเหมือนกันครับเวกัสแล้วตีมาเหมือนกันโอ้โหพรพรรณโอ้โห defense สวยมากแล้วดูอาเบอร์ครอมบีฟาดเบาๆครับอีกครั้งหนึ่งได้ไม่ได้ยังไม่ได้ครับเลยดูกองเชียร์ของเขายกมือแล้วยกมืออีกแล้วฟาดจังหวะนี้เป็นแต้มเลยครับ สุดๆครับกว่าจะได้แต่ละแต้มเวกัสเนี่ยเล่นในบ้านแข็งแกร่งมากครับดูครับช็อตนี้ แล้วกองเชียร์ตรงมุมขอบจอเนี่ย เชียร์อยู่คนเดียวนะครับ แม่ถือว่าทำถึงครับอเมริกาแล้วบอลพัน defense สวยแล้วจังหวะนี้ตีมาอีกครั้งพรพรรณ defense อีกแล้วครับงัดขึ้นมาเอาละครับ under มาตีอีกครั้งหนึ่งเป็นแต้มยังไม่ได้ครับแล้วกราชิเดสแล้วฟาดมาเป็นแต้มเลยครับโอ้โหเวกัสมาดีมากครับเวกัส เอาละพรพรรณบ้างครับไหลหลังไม่ไหลหลังให้แครชบาลครับเป็นแต้มครับช็อตนี้ คือบอลเร็ว middle block ของ Orlando Valkyries เนี่ยตอนนี้แทบไม่มีทีมไหนหยุดได้เลยครับเพราะมีบอลเร็วที่เปอร์เซ็นต์การโจมตีสูงมากเกือบ 100% ในแต่ละเกมนะครับทั้งฟอสเตอร์นาตาลีและก็ แคสบาวแล้วแคสบาวเสิร์ฟเองแล้วดูลูกเสิร์ฟของแคสบาวครับสุดๆไปเลยครับเสิร์ฟช็อตนี้ โอ้โห รับพลาดเองครับแล้วเสิร์ฟอีกครั้งหนึ่งดูครับล้นมาอีกแล้วครับจังหวะนี้แต่ว่าไม่ได้และยกขึ้นมาหัวเสา แอนโดราครับดูบอลพันให้ใครครับบอลพันให้บอลเร็วยังไม่ได้ครับฟอร์เตอร์นาตาลีเอาละครับช็อตนี้ว่าไงช็อตนี้เอาละครับพรพรรณยกมาไกล ลินซี่วันเดอร์ไวท์ ดูจังหวะนี้งัดขึ้นมาแล้วฟาดยังไม่ได้ครับพรพรรณยกขึ้นมาอาเบอร์ครอมบีจบเลยครับโอ้ต้องคนนี้จริงๆครับให้คนอื่นเนี่ยตีไม่ตายนะแต่พอให้อาเบอร์ครอมบีปั๊บจบทันทีนะครับตีเป็นแต้มตีคมมากแล้วก็ได้เสิร์ฟเองด้วยครับพรพรรณเสิร์ฟช็อตนี้ครับแล้วดูเขาโอ้ยเล่น2จังหวะโอ้โหกลาชิวเดสครับ ตำนานครับตำนานวอลเลย์บอลอเมริกาครับแล้วดูพรพรรณยกขึ้นมาฟาดจังหวะนี้สวยงามครับหลอกบล็อก อยู่หมัดเลยครับหลอกจังหวะเมื่อกี้เอ้าแล้วเสิร์ฟออกไปน่าเสียดาย เสิร์ฟมาอีกครั้งครับพรพรรณยกขึ้นมาเล่นเร็วครับฟอสเตอร์นาตาลีสุดๆเหมือนกันเอาละครับฟอสเตอร์ว่าไงฟอสเตอร์เสิร์ฟมาหนักมากหนักไม่หนักไม่รู้ครับแต่ตอนนี้ดูครับช็อตนี้ตีกันอุตลุดแล้วครับพรพรรณกระโดดเซตแล้วเขานี่ชาวานครับ โอ้หลอกบล็อกสวยจริงๆครับ ดูจังหวะเสิร์ฟฟอสเตอร์ครับนี่อุ้ยรับบอลแรกหงายท้องหงายไส้โอ้โหพรพรรณ กะจะพุ่งรับแต่ไม่ทันครับ defense ดีนะวันนี้แล้วดูบอลอุ้ยอเบอร์ครอมบี แม่จัดหนักจัดเต็มครับครอมบีเสิร์ฟเองแล้วงัดขึ้นมายกมาบอลเร็วบ้างครับโอ้มีเหมือนกันครับอาวุธของพวกเขาสำหรับเวกัส เราจะได้เสิร์ฟเองด้วยงัดขึ้นมาพรพรรณวิ่งกระโดดเซตอีกแล้วอาเบอร์ครอมบีอีกแล้วครับ ยังไม่ได้ครับงัดขึ้นมาแล้วฟาดจังหวะนี้คาริชวานรับสวยพรพรรณยกขึ้นมาอาเบอร์ครอมบียังไม่ได้อีกแล้วครับ โอ้โหแล้วงัดขึ้นมา3 เมตรกลางของแอนโดราเอา under ขึ้นมาตีอีกครั้งหนึ่งครับโอ้โหรันนี่กันนานมาก แล้วจังหวะนี้หัวเสาตียอดมาตีบล็อกแล้วดูครับแคสบาว แกไปโยกหลอกแล้วดูบอลให้ใครครับบอลเร็วจังหวะนี้ ยังไม่ได้อีกครับโอ้รันนี่กันนานแล้วฟาดคืนช็อตนี้ยังไม่ได้เหมือนกันเอาละครับพรพรรณยกขึ้นมาอาเบอร์ครอมบีจบไม่จบยังไม่จบครับ ยังไม่จบแต่ว่าตอนนี้จบไม่จบจบเรียบร้อยครับโอ้โห แม่เล่นกันดูเดือดเหลือเกินครับแล้วดูบอลล้นมาแบบนี้ยังรับพรพรรณสู้กันหน้าเน็ตจบอีกแล้วครับโอ้โหพรพรรณครับ สกิดหลอกช็อตนี้สวยงามครับออร์แลนโดก็ยังขึ้นนำแต่ว่าเซตนี้เป็นเซตที่มันมากแล้วฟาดมาจังหวะนี้ เป็นแต้มครับ เวกัสเนี่ยมีลูกหนักลูกแรงนะหลายจังหวะก็ตีคมแล้วจังหวะนี้บอลแรกหลุดครับโอ้โหครอมบีต้องงัดมาแล้วดูครับโอ้โหแก้ไขสถานการณ์ดีมากครับดิซี่วันเดอร์ไวท์ จังหวะเหมือนไม่มีอะไรครับแต่สุดท้ายเนี่ยทำแต้มได้พรพันธ์ครับให้มาอาเบอร์ครอมบีตีคมจริงๆครับได้ไม่ได้ครับช็อตนี้ ไม่ได้ครับ โอ้เป็นแต้มออกไปแล้วนะครับ นิดเดียวนิดเดียวครับดูครับช็อตนี้ เนี่ยตีมาแล้วมันนิดเดียวจริงๆครับโอ้โห แม่นดีจริงๆครับแม่นดีแท้ แล้วเสิร์ฟมาจังหวะนี้พรพันธ์บอลโด่งๆโอ้โหก็เป็นแอนโดราแล้วครับที่ สูงกว่านะครับและยกมาพรพันธ์กระโดดเซตแบบนี้ยังไม่ได้ครับ แล้วฟาดมาจังหวะนี้พรพันธ์ให้ใครครับพรพันธ์ให้ลิซี่วันเดอร์ไวท์โอ้เป็นแต้มเรียบร้อยครับ ตอนนี้ออร์แลนโดก็หืดขึ้นคอเหมือนกันนะครับแต่กว่าจะได้แต่ละแต้ม แล้วบอลเร็วงัดมาพรพันธ์เซตมาอาเบอร์ครอมบี้ยังไม่ได้ครับ โอ้โหรับบอลแรกหลุดไปเยอะมากครับโอ้โหเหมือนจะสบายๆนะเอาละครับงัดขึ้นมาพรพันธ์ยกบอลเร็ว เรียบร้อยครับ โอ้โหนาตาลีฟอสเตอร์ และดูบอลแรกก็ช่วงท้ายยังไม่ดีเท่าไหร่ครับแต่ว่าบอลพันธ์แก้ไขสถานการณ์ได้ดีมากจ่ายบอลให้กับเอเบอร์โรมีช็อตนี้เหลือจะเชื่อนะครับ คือต้องวิ่งเซตต้องกระโดดเซตเนี่ยมันใช้แรงส่งเยอะแล้วก็เหมือนใช้พละกำลังเยอะตามไปด้วยแล้วหยอดจังหวะนี้ก็เป็นแต้มทันทีครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมนะที่การเล่นหลากหลายครับสำหรับเวกัส ช็อตนี้ เป็นครอมบีจะได้เสิร์ฟครับครอมบีเสิร์ฟมา แล้วงัดโด่งๆล้นไม่ล้นอุ้ยวันเร็วโอ้โหสวยครับแล้วเหมือนยังได้อยู่นะครับ ดูครับช็อตนี้ชามาเตอร์ขึ้นมาหน้าเน็ตแล้วเพื่อที่จะทำการบล็อกและดูชามาเตอร์ไล่มาเขานี่ชาวานครับโอ้หยอดสวยมากครับช็อตนี้ เอาเสิร์ฟมาไม่ข้ามอีกครับแล้วดูกองเชียร์ครับพี่เสื้อฟ้า เชียร์กันหนักจริงๆครับ เอาดูกันครับแล้วเสิร์ฟมาโอ้ย โอ้โหเสิร์ฟออกครับแล้วเขานี่ชาวานเสิร์ฟบ้างแล้วงัดมาเวกัสตีมาจังหวะนี้ บอลเร็วเนี่ยพิษสงอันตรายมาก แล้วเสิร์ฟหนักๆมาครับบอลแรกรับดีแล้วดูชามาเตอร์เล่นมา2จังหวะ เนี่ยแหละครับคือจุดเด่นที่โค้ชเอมี่ซื้อมาเอามานะครับคือบล็อกหน้าเน็ตได้สำหรับตัวเซตยืนบล็อก3คนแล้วครับเนี่ย มันโดดเด่นตรงนี้นะครับการยืนบล็อก3คนทำให้หน้าเน็ตมันเต็ม และดูครับช็อตนี้ยกขึ้นมาดูครับเนี่ยโอ้โหบล็อกได้แล้วก็มาเซตได้ด้วยยกขึ้นมาครอมบีจังหวะไม่ได้ครับช็อตนี้เอ้า ไม่เหมือนพรพันธ์นะครับและดูชามาเตอร์คือยกขึ้นมาเขานี่ชาวาเลซี่วันเดอร์ไวท์ครับขออภัยแล้วหัวเสาแอนโดราตีมาออกไปอีกครับช็อตนี้ โอ้โห เอาละครับเป็นจังหวะเสิร์ฟ Orlando Valkyries ครับเสิร์ฟมาแล้วดูจังหวะเสิร์ฟครับ เป็นแต้มทันทีและก็จบเกมทันทีครับเป็น Orlando Valkyries ที่สามารถเอาชนะเวกัสถึงบ้านได้3-1 เซตด้วยสกอร์ 25-22 21-25 25-19 และก็ 25-19 เป็นแมตช์สุดท้ายของการแข่งขันลีกรูปแบบปกติ หลังจากนี้ก็ต้องตามดูกันต่อแล้วครับในลีกในการแข่งขันรอบ final ที่ออร์แลนโดจะพบกับแอตแลนตาไว้แฟนๆก็อย่าลืมติดตามชมติดตามเชียร์นะครับส่วนคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้หากชอบการอัปเดตไฮไลท์มันๆแบบนี้กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับบ๊ายบาย